เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชน พบกับการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เช่นการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีฟรี การสอนอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียน สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน สนุกสนานกับวงดนตรีเพื่อประชาชน การจับฉลากเครื่องอุปโภค บริโภค ราคาถูก การบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี โดยจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่สอง วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่สาม วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย ครั้งที่สี่ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ สุดเจ๋งคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกันร้องเพลงให้ผักในโครงการหนูน้อยรักผัก เชื่อว่าพืชผักต่างๆถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเช่นการร้องเพลงให้ฟังจะทำให้เจริญเติบโตได้ดีโดยในโครงการหนูน้อยรักผักนั้น จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความอดทนรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงครับ
น้ำเต้าฟักทองใจดินช่วยกันปลูกผักสวนครัวบนดินให้ทั่ว ปลูกดอกไม้ข่าตะไคร้มะกรูดมะนาวโหระพากะเพราน้ำเต้าฟักทอง ต่อไปเราจะ
นี่คือภาพบรรยากาศของนางมรกตจันทารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ขณะที่กำลังนำนักเรียนช่วยกันร้องเพลงปลูกผักสวนครัวพร้อมทั้งการดูแลแปลงผักตามโครงการหนูน้อยรักผักที่ปลูกผักสวนครัวเช่นพริกผักบุ้งจีนโหระพาผักกวางตุ้งเป็นต้นซึ่งแปลงผักดังกล่าวอยู่ภายในพื้นที่ว่างเปล่าภายในโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามของการเพาะปลูก ในรุ่นก่อนหน้าได้มีการเก็บผลผลิตไปแล้ว โดยได้นำบางส่วนไปประกอบอาหารกลางวันในโรงเรียน อีกส่วนนำไปจำหน่ายในราคาถูกที่ตลาดนัดนักเรียนเพื่อจำหน่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียนที่มารับนักเรียนเพื่อนำรายได้มาซื้อเมล็ดพันธุ์พืชและอุปกรณ์ในการเพาะปลูกในรุ่นต่อไป โดยนางมรกตจันทารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า ด้วยปัจจุบันปัญหาสุขภาพมีสาเหตุที่สำคัญมากมาจากการบริโภคอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะอาหารที่มีการปลอมปนสารเคมีหรือผักผลไม้ที่ไม่ปลอดภัยมีสารพิษเพราะผู้ผลิตใช้สารกำจัดศัตรูพืชอย่างไม่ถูกวิธีเพื่อเหตุผลทางการค้าและพาณิชย์ ทำให้สารเคมีที่เป็นโทษเหล่านั้นตกอยู่กับผู้บริโภคทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของโภชนาการด้านสุขภาพโดยเฉพาะด้านผลกระทบกับนักเรียนจากปัญหาดังกล่าวข้างต้นเพื่อให้เด็กมีความปลอดภัยด้านการรับประทานอาหารและเสริมสร้างสุขนิสัยสุขภาพที่ดีในการเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์และรู้จักรับผิดชอบสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวอย่างมีคุณภาพจึงต้องอาศัยองค์ประกอบทั้งในส่วนการส่งเสริมให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการ การให้ความรู้แก่ผู้ปกครองเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการเลือกรับประทานอาหารให้แก่เด็ก ทางโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจึงจัดหนูน้อยรักผักขึ้นเพื่อให้เด็กเล็กได้รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ปลอดภัยครบห้าหมู่อย่างทั่วถึงและเพียงพอ เพื่อเสริมสร้างสุขนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหารเพื่อปลูกฝังให้เด็กรู้จักคิดสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวมีความอดทนรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างครูผู้ปกครองและเด็กเล็กในการทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งสอดคล้องกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเรื่อง แนวทางการจัดกิจกรรม เตรียมประสบการณ์ บูรณาการ การเรียนรู้เพื่อเสริมสร้าง คุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภายใต้โครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้รักธรรมชาติ วัฒนธรรม ความเป็นไทย เพื่อพัฒนาศักยภาพ เด็กไทยให้เป็นคนเก่ง คนดี มีความรู้และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยทางโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จัดทำโครงการหนูน้อยรักผัก เพื่อให้เด็กมีความปลอดภัย ด้านการรับประทานอาหาร และเสริมสร้างสุขนิสัยที่ดีในการเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ และรู้จักรับผิดชอบ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวอย่างมีคุณภาพ ตามแนวทางการจัดกิจกรรมเตรียมประสบการณ์ บูรณาการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง โดยมุ่งเน้นให้เด็กมีความรู้เรื่องอาหารปลอดภัย การเพาะปลูกพืชผักแบบปลอดสารพิษ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก การสร้างความตระหนักในเรื่องของอาหารที่ปลอดภัยต่อการบริโภค และการเพาะปลูกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเลือกปลูกผักสวนครัวที่ใช้ปรุงอาหารเป็นประจำ โดยให้นักเรียนทุกชั้นเรียนได้มีส่วนร่วมในการดูแล รดน้ำให้ปุ๋ย เก็บผลผลิต ซึ่งช่วยให้นักเรียนมีความภูมิใจ เมื่อได้เห็นผลผลิตของตนเองออกดอกออกผล ซึ่งนอกจากนี้นักเรียนยังสามารถนำไปต่อยอดเป็นการสร้างอาชีพได้ในอนาคต และเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ผลผลิตของแปลงผักของโรงเรียนเติบโต และผลผลิตจำนวนมาก เพราะเคล็ดลับที่นอกเหนือจากการดูแลเอาใจใส่หมั่นรดน้ำทุกวันแล้ว คณะครูและนักเรียนยังได้ร้องเพลงให้ผักด้วย เพราะเชื่อว่าพืชผักต่างๆ ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี เช่น ร้องเพลงให้ฟัง ก็จะทำให้เกิดการเจริญเติบโตให้ดี ด้วยเช่นกัน เช่นเดียวกันกับมนุษย์ ที่ต้องการรับฟังสิ่งดีๆ ทำให้อารมณ์ดี และทำให้มีกำลังใจ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคมครับ
กะเพราน้ำเต้าฟักทอง ช่วยกันปลูกผักสวนครัวพรวนดินให้ทั่วและปลูกดอกไม้ข่าตะไคร้และผักกาดขาวข่าตะไคร้มะกรูดมะนาวโหระพากะเพราน้ำเต้าฟักทอง ขอบพระคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าครับ ก่อนจากกันในวันนี้ เนื่องด้วยสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีต้องการรับสมัครพนักงานขับรถเป็นจำนวนมาก ดังนั้นท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และสมัครได้ด้วยตนเอง ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในวันและเวลาราชการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ